สิงห์อาสาได้เริ่มโครงการไกลแค่ไหนจะไปให้ถึงในโอกาส สามสิบสี่ ปีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่สิงห์อาสาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มที่แรกโรงเรียนแม่สาบดรุณศึกษา ตำบลแม่สาบ อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ โดยร่วมกับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และบริษัทเชียงใหม่เบเวอเรจจำกัด โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพงศ์ โคชชุนหนันท์ รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และกรรมการและเลขานุการมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก พร้อมด้วยคุณรังสฤษดิ์ ลักษิตานนท์ ผู้ช่วยประธานกรรมการบริหารอาวุโส บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด และคุณประโภชน์เกิดเจริญ กรรมการผู้จัดการบริษัทเชียงใหม่เบเวอเรจจำกัด ร่วมเป็นประธานในการลงพื้นที่ตรวจสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชน โดยมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และนักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ออกตรวจสุขภาพชาวบ้านกว่า แปดร้อย คน ทำการตรวจสุขภาพทั่วไป เช่นตรวจเฉพาะทาง ตรวจกรุ๊ปเลือด ตรวจภายใน ฝังเข็ม ตรวจสายตา รวมถึงเคลื่อนที่ไปยังบ้านผู้ป่วยที่ไม่สามารถเดินทางมาตรวจได้ เช่น ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุ โครงการไกลแค่ไหนจะไปให้ถึง ในโอกาส สามสิบสี่ ปี หน่วยแพทย์เคลื่อนที่สิงห์อาสาปีนี้ ได้ร่วมกับเครือข่ายคณะแพทย์ แปด มหาวิทยาลัย ประกอบด้วย คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สำนักวิชาแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา สำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง กระจายไปทำกิจกรรมครอบคลุมในพื้นที่ที่ประสบภัยหนาว โดยนอกจากจะมีการตรวจสุขภาพให้กับชาวบ้านแล้ว ยังมีการนำเสื้อกันหนาวไปแจกจ่ายให้ชาวบ้านเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นอีกด้วย